สวัสดีค่ะโอมูชูเปอร์ก็มือกันเนาะมือกันพาตีก็
สวัสดีค่ะโอ้ทุกคน เออเออ
ตอนนี้นะคะแพทก็กลับมาอยู่บนดอยแล้ววันนี้กลับมาอยู่ที่บ้าน
บนได้ลูก อืม
นะนะคะ อยู่บ้านพี่สาวค่ะ แล้วก็
แล้วก็ดูโอ้เออเออ
โอ้ ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลย
ใหญ่เนี่ยค่ะอันนี้เราปลูกเองนะคะ ที่ไรนี่สุดแบบอะเลื่อนฉิว
อืม
อันนี้อันนี้พี่สาวปลูกเองนะคะใหญ่มากดูสิ อ้า
อ๋อ
เราต้องกินกับน้ำตาลนะคะ เนี่ยถึงจะแบบอร่อย ใช่ไหมพี่
ใช่ไหมอืมใช่ใช่เออใช่ใช่
พี่ กินต้องกินกับน้ำตาลนะคะ หรือว่าเราจะคนใส่กะทิอย่างเงี้ยอร่อย เราปลูกเองนะ เรามากินของเขา ยังกลับกลับยังไม่ถึงบ้านนะคะ อืมพี่เห็นเลย มาได้เลย
ก็กูใช่อ๋อ
အခု
那把手拿来没吃了手，
အမပဲဒီ နေချိုဖီ
啊？
เนี่ย
အမပဲနေ ထောက်ဘူး
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะ
อันนี้สูตรนะขอดูหน่อยอันนี้พัตติทำสูตรนะสูตรอะไร ใส่ไม่ได้ออกเลยค่ะนี่
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอืม
เรือน้ำมัน
น้ำจิ้ม
เรือน้ำมันอ่ะ
น้ำมันพืชน่ะเกลือแล้วก็น้ำมัน แล้วก็กินกับอันนี้เหรอคะ
นอมทอดอื่นมาเนี่ย
อืม อันนี้สูตรเออสูตรแบบสูตรสูตรพัตติ อันนี้คือน้ำจิ้มเขาบอกว่าน้ำจิ้มนะคะ
แต่ ဒီ မဲ့လေ
แต่ว่าสูตรไหนเราก็ไม่รู้นะเราไม่เคยกินเหมือนกันนี่เป็นอะไรสักชื่อ
တကရာ
ป้าว่าทอดอือ
အမှု နဲ့
ฮะ
ป้าว่าทอดอือ
อ๋อกินแล้วแบบ
လာ
ท้องไม่อืดนะคะ เนี่ย น้ำมันพืชแล้วก็เกลือ
พี่ป่าเนี่ย အမှုနဲ့တော့ပဲလေကို
จิ้มกิน อร่อย
อร่อย
สวัสดีสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะแก
สวัสดีครับพ้องแจ็คแม่กอหลัดจะโดนดักดัก
อ่ะ อืม
วิชาที่ไม่นะ
เนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่ากลางวันแบบนี้นะคะ ถ้าเราชช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงฤดูกาลที่แบบเราทำงานเสร็จหมดแล้วใช่ไหมทำไร่ทำนาเสร็จหมดแล้ว กลางวันเราก็จะมานั่งคุยกันเนี่ย
อืม
กินน้ำชา
ไปละเด็กคนละดิ
อ๋อที่คลอ
กินหมัดโตโตเนี่ย
กินมันจะโต
กินมาโตโตกินน้ำชาแล้วก็คุยกันนะคะ มาเที่ยวหากัน
ก็มา
你就这个，
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เรากิน อิ่มแล้วก็ไป
那你
ไม่เอาแต่ข้าว
啊，你看你。
กลับบ้านเพราะว่า
ค่ะ
ของ
อ๋อ
ของอะไรนะ บ้านแพทอะไม่ได้ปลูกนะคะ คือเห็นตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ หลังๆมานี่คือไม่ได้กินไม่ได้กินแล้วอ่ะนานมาก
อืม
กินน้ำชา ชนไหม
อืมอืม
ชนแก้วไหมคะ
มันเจ้า มันเจ้า
<laughs> เดี๋ยวแพทก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากลับยังไม่ถึง
กัดเลย
เพราะตอนนี้คือแบบกลับยังไม่ถึงบ้านนะคะ พ่อกับแม่ก็นอนในนาค่ะ ไม่ไม่ไม่กลับบ้านละไม่กลับไปนอนที่บ้านละ ไปแล้วนะคะ
ไปละเต ไปละเตแหละกี่ขาเออกี่ขาแล้ว
<laughs> อันนี้ค่ะ บ้านพี่สาวนะคะ ก็ยังเป็น อันหลังคาแบบแบบเก่านะคะ เป็นไม้หมดเลย เนี่ยรถขึ้นมามากัน สามคน เดี๋ยวไปเจอกันในทุ่งนานะคะ ตอนนี้นะคะ แพทก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนเย็นๆแบบนี้ไม่ใช่บ้านนะ กลับมาอยู่ที่เถียงนา เพราะว่าพ่อกับแม่อยู่ที่นี่นะคะ ไม่กลับบ้านแล้ว <laughs> เพราะว่าพ่อเดินไม่ค่อยไหวแล้วค่ะ ก็เลยนอนที่ในนาไปเลย ตอนนี้กำลังห่อเกลือให้ควายนะคะ เดี๋ยวไปให้น้อง น้องควายปกตินี่จะใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะ แต่ว่าในนานี่ไม่มีเกลือเม็ด เลยใช้เกลือผงแล้วใส่แค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าใส่ให้เยอะไม่ได้ ถ้าเป็นเกลือเม็ดนี่ได้นะคะ แต่ว่าเกลือผงนี่เขาบอกว่าใส่เยอะให้แล้วแบบ เดี๋ยวมันจะเป็นแผลที่ลิ้น แล้วก็เลยให้นิดเดียว นี่ได้แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบแล้วนะคะ สิบ ติชีแล้วก็หมด ติชี เอาไปเผื่อนะคะ เผื่อมีตัวเล็กตัวน้อย เพราะว่ามีแบบลูกบางตัวยังไม่กินเกลือนะคะ สองชิ้น
นี่เล็กไว้
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้เกลือควายกันนะคะ อยู่กลางนู่นค่ะ กลางทุ่งนา
นี่เร็วๆแล้ว
คุณพ่อก็เอ่ออบตัวด้วยสมุนไพรค่ะ
ช่วยเนี้ย
เพราะว่าช่วงนี้อาการหนัก
พี่เนี่ยดี
ไม่ยอมไปหาหมอด้วยนะคะ
อาซูเนี่ยไม่มีก็ช้อนเนี่ย
ชวนไปแล้วก็ไม่ไป ก็เลยต้องใช้ยาสมุนไพรนะคะ ประคบ มีมีสมุนไพรหลายตัวเลยค่ะ ค่อยๆประคบนะคะ แม่บอกว่าสองสามวันเนี่ย เอาสมุนไพรอบตัวนี่คือดีขึ้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องทำต่อไป
เอาการบอก
เดี๋ยวไปเราไปให้
ลูกหมาในเมืองคลอดลูกอีกแล้ว
อาหาร
การบอก
ควายกันแล้ว
เอาการเอาการบอกพีพียังว่า
ให้อาหารควายกันนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนนี่คือคุณแม่ทำนายังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยปล่อยควายไม่ได้นะ ช่วงนี้ก็มาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่ถั่วลายเสือนี่แบบคือก็มาเก็บได้แล้วนะคะ เนี่ย สามารถมาเก็บได้แล้วเดี๋ยวจะเก็บถั่วลายเสือกัน
อีกทีแหละ เขากองออกกัน เขากองได้นะกัน อ๋อคุณแม่ด้วย เรโน่นี่แหละ แล้วแม่นี่ แล้วแม่ออกไปไม่ได้ แล้วรีบรีบรีบ อ้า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  อ้า อ้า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  แล้วแล้วแล้ว ตัว
นี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไร
ไม่ทำไมตัวเล่าเลย มึงได้ออกอ่ะ
เขาเยอะมากเลยอ่ะ เอาเต็มหัวเลย ตัวไหนได้บ้าง
ตัวไหนไม่ได้สักตัวเลย กูจะวิ่งอ่ะ กูก็เคยทำว่ากูล้มนะ
มีใครจะเข้ากล้องกับเราหรือเปล่านะ
เราเข้ากล้องด้วย
นี่ ดูตัวเล็กก่อนดูตัวเล็กดูตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่ไหนนะ ตัวเล็กอยู่ไหนนะดูตัวเล็ก โอ้ทำไมจมูกเลือดไหลเนี่ยดู ฮะ อะไร ถึงเวลาออกไปหากินแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ไปนะเพราะว่ามีของดีอยู่ตรงนี้ เนี่ยตีข้าวเสร็จพี่ชายก็จะมาทำ ตรงนี้ไว้ให้เพราะว่าตอนถ้าเป็นช่วงฤดูแบบอ้าอ้าอ้า ขี้ควายถ้าเป็นแบบถ้าเป็นช่วงฤดูโอ้อ๋อตัวนี้ไม่ค่อยสบาย นี่ตัวน้อยของเราไม่ค่อยสบายนะคะเพราะว่าขี้ไหลตลอดเลยไม่รู้ว่าไปกินอะไรมานะ ไม่แน่ใจแม่บอกว่าจะหายาให้อยู่ นี่ มีใครอยากเข้ากล้องกับเราไหมเอ่ย เนี่ยค่ะพี่ชายก็เก็บอาหารไว้ให้นะคะเพราะว่าถ้าช่วงฤดูร้อนอ่ะคือ ป่าที่นี่ก็คือแบบแห้งมากเลยนะ เนาะ
ทำไมไอ้ตัวที่มันอยู่ใต้นั้นอ่ะ
ไปไปหากินได้แล้ว นี่ตัวเล็กของเราไม่ค่อยสบายนะคะ ตัวนี้ เดทเดทตัวนี้ชื่ออะไรนะ กัดไปไหนเล่า
ไม่รู้จักชื่อมันเลยอ่ะ
กัดล่ะ กัดไปแล้วเหรอ
ผู้บุกกับบุกไปได้
ดูอันนี้จมูกก็ไหลนะไม่ค่อยสบายด้วยขี้แบบขี้ไหลเต็มเลย โอ้น่าสงสารจังเลย ไม่มียาให้นะคะถ้าอยู่บนดอยส่วนมากถ้าถ้าอยู่บนดอยแบบเนี้ยถ้าสัตว์เราอ่ะเป็นอะไรนะคะเราก็จะใช้สมุนไพรค่ะเหมือนต้มต้มให้กินอย่างเงี้ยค่ะเป็นขิงอะไรพวกเนี้ยคุณแม่ก็จะให้อาหาร ให้ยาตัวนั้นไปนะคะแล้วก็จะดีขึ้น ไปละฝูงนั้นไปละค่ะไปหากินแล้ว มีควายอีกตัวหนึ่งก็ท้องละแต่ว่าทำลูกหายนะไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนเพราะช่วงก่อนนี่คือ แม่ทำนานะคะไม่มีเวลาไปหานะ
โอ้ยน่ารัก ว้า
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วตัวเล็กลุกแล้ว ลุกแล้ว ไอ้กินเกลือไหมลูกกินเกลือไหมคะ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ดูจมูกเลือดไหลอ่ะน่าสงสารจังเลย น่าสงสารจังเลย ดูชี นี่
จับในขี้ควาย
เอาจับใส่ทำไมขี้ควาย
โอ้ย อ้าวมึงด้วย
เนี่ยมีแต่ขี้ควายนะลูกเดี๋ยวเหยียบใส่ขี้ควายนะ ไปหากิน ขี้ไหลอีกแล้วเหรอหืมหืมโอ้เธอเหยียบเท้าฉันเธอเหยียบเท้าฉันอ่า โอ้ยเหยียบเท้าเราทำไมโอ้ยเหยียบเท้าแม่
เนี่ยมันวิ่งเร็วนะจริง
จริงเหรอดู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 
มาตัวดูนี่นะ มันเคยขวิดลูกนะ
งอแง งอแงใส่เราเหรอ
มันขวิดลูกแต่ มันขวิดลูก
งอแงใส่เราเหรอ โอ้ยจะขวิดอยู่ด้วยโอ้โอ้ยเล่นกับเรา
มันคือตัวผู้มันคือ
โอ้ยเอ้ยนั่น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 เล่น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  เล่นเล่นเล่นด้วยเล่นด้วย ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นด้วยอ่ะ แล้วกลัวเราเจ็บตัว อ่า อ่าดู ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะบ้านแพทนะคือตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะแต่ว่ามัน มาให้ อาหารควายเกลือควายแล้วก็ร้อนละตอนนี้ ฮึฮึฮึ ไม่ยอมไปหากินละเพราะของดีมีอยู่ตรงนี้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วนะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปเก็บถั่วลายเสือกินแล้วก็ต้มถั่วลายเสือกินกัน ตอนนี้คือถั่วลายเสือก็ ถอนได้แล้วนะคะต้องเอาจอบมาขุดเอา ไม่ได้ค่ะต้องเอาจอบ นี่ ใบแห้งหมดแล้ว ก็แสดงว่าโตเต็มที่แล้วนะคะ เหมือนคุณแม่ก็เก็บไปกินบ้างแล้วนะคะ ถ้าเราไม่เก็บนะก็จะมี ตัวอ้นค่ะมากินของเรา นี่ ก็จะมีตัวอ้นนะมากินของเรา เราก็จะไม่ได้กิน ต้องเอาจอบมาขุดเอาค่ะเนี่ย ดึงไม่ได้ โอ้นี่นะคะ นี่ถั่วลายเสือของเรา เม็ด เดี๋ยวไปต้มกิน นี่ค่ะ เม็ดใหญ่มากแบบสีชมพูเลยนะ นี่เห็นไหมคะ อืม แน่นมาก เดี๋ยวเอาฟันกัด เดี๋ยวมันเป็นขี้ดินอ่ะ
มันเป็นที่ดินอยู่นี่
นี่ เม็ดใหญ่มาก นี่ค่ะ เม็ดใหญ่มากเลยนะ แต่ละลูก ก็คือเหมือนถึงฤดูกาลที่แบบเราต้อง เราต้องเก็บกันแล้วนะคะ ไม่รู้นะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนถามเข้ามานะคะ ว่าแบบ อยากได้ถั่วลายเสือไปปลูก หนูจะบอกว่า ก็ลองถ้าถ้าแบบที่บ้านพี่ๆอากอากาศมันหนาวใช่ไหมคะ ก็สามารถเอาไปปลูกได้นะ แต่แพทจะ ก็คือเราไม่รับประกันนะคะ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า แต่ละพื้นที่ค่ะ อากาศจะไม่เหมือนกันเนาะ อืมหวานมากเลยอ่ะ อร่อย เดี๋ยว จะขุดแล้วก็เอาไปต้มกิน ขอบคุณครับ
ฮะ
ได้ไหม ไม่ได้เหรอ
นี่มันนี่นี่นะ
มี ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ดู ดู ได้ไม่กี่ลูกอ่ะ
อุ้ยอย่าดึงสิเดี๋ยวลูกเป็นคนดึงเองก็ได้นี่
โอ โอเคโอเคโอเค
เห็นไหมโยนทำไม โยนทำไม
เราไม่ขอโทษครับ
โอ้
จบ <laughs> จบ จบจะพังแล้วไอ้ไอ้
มาเลยดึงแบบนี้ แม่เสียงมันชู้เลย
โอ้ย
เออ
อยู่ลึกมาก
ด่าแน่นอน
ทำไมเหรอ เวลาเราขุดนี่คือต้องขุดลงไปลึกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันอยู่ลึกมากเลยอะ นี่เม็ด อยู่ลึก เว้ย ดู ตัดใส่หมดแล้วเนี่ย ถ้าเราขุดไม่เป็นมันก็จะ ไม่ได้กินนะคะ มันก็จะหลุดไปในนี้ อุ๊ย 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 จอบก็ หมดอายุแล้วแหละจอบเนี้ย เนี่ยเราขุดโดนอีกแล้วอ่ะ นี่ นี่นะคะ ดึงออกมาแล้วมันมันอยู่แน่นมาก นี่ก็ยังมีอยู่นะคะเนี่ย นี่ได้ หลายเม็ดอยู่คือหนึ่งต้นนี่ได้หลายเม็ดเลยค่ะ นี่ยังมีอยู่นะคะเนี่ยยังอยู่มีแบบลึกๆอยู่ นี่เม็ดแบบยังโตไม่เต็มที่เลย เดี๋ยวเราอันนี้เราไปเก็บกินแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวแล้วนะคะโอ้โห บรรยากาศณบ้านณเถียงนาดีกว่า ตอนนี้บนดอยก็ประมาณ ห้าโมงน่าจะห้าโมงแล้วนะคะห้าหกโมงละ ตรงนั้นนี่ที่ชื่อเออหลังคาสีส้มๆนี่คือวัดนะคะ ก็มีความสุขทุกครั้งอะค่ะที่ได้ขึ้นดอยนะได้กลับมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันดีกว่า วันนี้กินอะไรดีนะ อยู่บนดอยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะแค่คิดว่าตอนเย็นจะกินอะไรดีนะ ทุกวันนะคะเหมือนตอนเราเด็กๆแล้วก็ชอบพูด เอ๊ะมือฮาเราปาอ๋อจะสุแล เนี่ยชอบพูดอย่างเงี้ยค่ะ เอ๊ะเย็นนี้เราจะทานอะไรกันดีนะอย่างเงี้ยที่จริงก็มีเยอะค่ะมีแต่น้ำพริกเงี้ย ที่จริงวันนี้แพทว่าจะไปดักหนูอยู่นะคะแต่ว่าตรงกับวันพระค่ะเราไม่ไปนะคะ โอเคเรากลับไปทำกับข้าวกันดีกว่า